หลายๆคนบอกว่าธนาคารเนี่ยเหมือนเสือกินเปล่าทำเงินได้อย่างไม่มีจำกัด และถ้าวันนี้คุณสามารถเป็นหุ้นส่วนกับธนาคารเหล่านั้นได้คุณอยากเป็นหรือเปล่า SCB 10X นะครับร่วมลงทุนกับบริษัท Alpha Finance Lab นะครับเป็นบริษัทที่ผลิต product ทางการเงินบนโลกคริปโตต่างๆนะครับ ก็เรามาดูแล้ว SCB คือธนาคารไทยพาณิชย์ที่เรารู้จักกันนั่นแหละ แต่ SCB 10X ครับเป็นบริษัทลูกของธนาคารไทยพาณิชย์ ต้องบอกว่า SCB 10X ตอนเขาเปิดตัวเขามีกลยุทธ์ 3 อย่างคือ 1. สร้าง Venture Builder หรือสร้างพวกบริษัทลงทุนบริษัทเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางการเงินใหม่ๆนะครับ อย่างที่ 2 ครับเป็น Partnership หรือเป็น Joint Venture หรือว่าเป็น Strategic Investment สำหรับบริษัททางการเงินที่น่าสนใจ Product ทางการเงินที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ครับเขาเป็นลงทุนเป็น Venture Capital หรือเป็นคล้ายๆ Angel Fund ลงทุนให้เงินให้การสนับสนุนโปรเจกต์ที่น่าสนใจต่างๆนะครับเขาก็เป็นหนึ่งในขาที่เขาไปลงทุนในบริษัทที่ชื่อ Alpha Finance Lab นะครับก็ SCB ก็เคยลงทุนในบริษัทดังๆ อย่างเช่นพวก Ripple Lab มาแล้วนะครับ หรือไม่ก็ลงทุนในแพลตฟอร์มสำหรับปล่อยกู้เงินที่มีชื่อว่า BlockFi นะครับ ก็เคยลงทุนอื่นๆมาก่อน ทีนี้เขาก็มาถึงในตลาดเห็นตลาดของ DeFi เขาก็เริ่มมาลงทุนในตลาดที่เป็น DeFi แล้วทีนี้คำถามว่า Alpha Finance Lab เนี่ยเคยผลิต product อะไรออกมาบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ ดูว่ามันน่าสนใจแบบไหน Alpha Finance Lab เขาเคยผลิต product ที่เป็น yield farming นะครับ yield farming ก็คือการเอาทุนไปฝากไว้กับระบบ เพื่อให้ระบบสามารถทำงานได้ดีนะครับ อันบนนี่คือระบบแบบเก่านะ คือเอาเงินไปฝากไปล็อกไว้ แล้วก็ได้ผลตอบแทนมา เขาเรียกว่าระบบ staking แต่ระบบใหม่เราเรียกว่า yield farming นะครับ คือ user คือสมมุติเรา 1 คน เอาเงินหรือเอาโทเค็นเนี่ย เอา Ethereum เนี่ยไปฝากไว้กับระบบระบบหนึ่ง ถ้าสมมุติตัวอย่างแบบนี้เราเหมือนเป็นDeFi platform เหมือนเป็นธนาคาร ให้คุณเอา เหรียญ A ไปฝากไว้ พอเหรียญ A ไปฝากไว้ เหรียญ A ทำให้ระบบมีการทำงานได้อย่างรวดเร็ว มีการทำงานได้อย่างคล่องตัว ทุกๆ transaction ที่เหรียญ A ทำให้เกิดผลลัพธ์ เขาก็จะแบ่งส่วนแบ่งค่า fee หรือว่าค่าดำเนินการมาให้กับคนที่เอาเงินไปฝาก โดยสรุปง่ายๆเลยครับ โดยสรุปคือคุณกลายเป็นหุ้นส่วนของธนาคารนั้นๆ หุ้นส่วนของธุรกิจนั้นๆ อันนี้คือความน่าสนใจของการเป็น yield farming แล้วคุณก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาได้ผลตอบแทนออกมาจากระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร สมมุติถ้ามันเป็นทำกับการเงินมันก็เหมือนเป็นธนาคาร ถ้าเป็นทำกับธุรกิจอื่นๆ ก็เหมือนเป็นหุ้นส่วนของบริษัท นะครับ ทีนี้เรามาดู product ที่ทาง Alpha Finance Lab เคยออกมา เขาออกชื่อว่า Alpha Homora Alpha Homora เป็น leverage yield farming คุณแทนที่คุณจะเอาฝากไปแล้วได้ผลตอบแทนสมมติ 10%เมื่อฝากไว้กับ Alpha Homora เขาสามารถให้ yield farming ได้คูณ 3 เท่ากำไรก็กำไร 3 เท่า ขาดทุนก็ขาดทุน 3 เท่านะครับ ดังนั้นถ้ากำไรเนี่ย ถ้าให้เห็นนะครับ ตรงนี้ APY 19.65%ต่อปีใช่ไหมครับ ผลตอบแทน 10 19%ต่อปี มันสามารถคูณ 3 เข้าไปกลายเป็น 58.95%ต่อปีได้เลยทีเดียวนะครับ นั่นคือ product ที่เขาเคยออกมาของ Alpha Finance Lab ดังนั้นเมื่อระบบเป็นตัวคูณแบบนี้สิ่งที่น่าสนใจคืออะไร ถ้าเอามาประยุกต์กับระบบการเงินปัจจุบัน เป็นไปได้ไหมว่า เอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องเงินกู้ เอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องleverage ต่างๆ อย่างเช่นที่เราใช้เงินกู้แล้วมีอัตราคูณหลายเท่า อย่างเช่นพวกการกู้บ้านแบบนั้นนะครับ โครงสร้างมันคล้ายๆอย่างนี้เลยครับ ข้างบนจะเป็นแบบพวก lender เป็นธรรมดานะครับ ก็คือเอาง่ายๆ สรุปภาพนี้ง่ายๆ ภาพมันละเอียด สรุปง่ายๆ คือเมื่อเอาไปฝากแล้ว Alpha Homura จะทำให้โทเค็นนั้นคูณจำนวนเข้าไปนะครับ คูณจำนวนเข้าไปเอาแบบสรุปสรุปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น product ที่เขาเคยทำเขาเคยสร้างครับ เป็น product ที่เป็น leverage ทางการเงินนะครับ ช่วยให้นักลงทุนสามารถได้ผลตอบแทนได้สูงขึ้น แล้วก็เพิ่มอัตราความเสี่ยงจากทรัพย์สินทรัพย์สินหนึ่ง ความเสี่ยงไม่ได้น่ากลัว ถ้าคุณรู้ว่าวิธีการลงทุนของอันนั้นมันควบคุมความเสี่ยงได้ยังไงนะครับ ดังนั้นเครื่องมือทำเงินอย่าง yield farming อาจมาถึงเราทุกคนในไม่กี่ปี เหมือนอย่างที่ผมบอกเรื่องการเงินเรื่องDeFi ผมพูดเรื่องนี้ไป แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ชื่อว่า DeFi ตอนนั้นผมก็คิดว่าทุกอย่างจะถูกโทเค็นออกมาเป็นทรัพย์สิน แล้วเราจะได้เป็นหุ้นส่วนของบริษัทต่างๆ ด้วยโครงสร้างของบล็อกเชน ปัจจุบันมันอยู่ในรูปที่ชื่อว่า DeFi และในอนาคตล่ะ อีกสัก 2-3 ปี มันอาจจะมี Product ที่ลักษณะเหมือนกับ DeFi ให้คุณกลายเป็นหุ้นส่วนของธนาคารคำถามครับ ใครในที่นี้อยากเป็นหุ้นส่วนของบริษัทใหญ่ ๆ อย่างธนาคาร เอาอย่างไทยพาณิชย์เนี้ยใครอยากเป็นบ้าง SCB 10X ครับจับมือกับ Alpha Finance Lab ที่ทำให้ Product พวก Yield Farming นะครับ เป็นไปได้ว่า Yield Farming อาจจะมาถึงมือเราได้รวดเร็วกว่าที่เราคิด มากกว่าเก็บดอกเบี้ยทีละ 1%ที่ฝากประจำแล้วได้ 1%ต่อปี Yield Farming คุณสามารถฝากและจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้ อยากถอนเมื่อไหร่ก็ได้ หรือคุณอาจจะไปเป็น liquidity provider โอ้มีเรื่องให้พูดอีกเยอะแยะเลย เรื่องพวกนี้ที่ถ้าคุณได้ศึกษาแล้วมันทำเงินให้คุณง่ายๆเลยนะครับ อย่าง Binance ก็ทำ ให้เราเป็น LP ในการเป็นหุ้นส่วนในการหมุนเงินของเขา ได้ผลตอบแทนปีละประมาณ 12%ซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับ ตลาดการเงินเก่าต้องปรับตัว ถ้าใครไม่ปรับตัว ถ้าใครไม่เอาเทคโนโลยีการเงินโลกใหม่เข้าไป คอยดูว่า หุ้นธนาคารเหล่านั้นอาจจะมูลค่าลดลงนะครับ ผมไม่ฟันธงว่า หุ้นเจ้าไหนที่จะลดลงนะ แต่ตัวไหนที่ไม่มีการปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีการเงินใหม่ต้องคอยระวังนะครับ